ครับผมวันนี้นะครับผมพามาดูที่สวยๆที่งามๆนะครับ เนื้อที่ตรงนี้นะครับ3ไร่กว่าๆครับหนองเสือคลองเก้าครับ ที่ตรงนี้นะครับโอ้โหนะฮะเห็นแล้ว รู้สึกว่าสวยงามจริงๆครับ ที่ตรงนี้เดี๋ยวไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ให้ดูเต็มๆเลยนะฮะ นี่ครับที่นะฮะเห็นไหมฮะ นี่ ที่ตรงนี้นะครับ3ไร่กว่าครับ3ไร่กว่านะครับ ผมจะพาไปดู เดินไปไกลๆเลยฮะเข้าไปในแปลงเลยนะครับ ตอนนี้นะครับไม่ต้องถมนะครับ ไม่ต้องถม พอดีแล้วนะครับ พื้นที่พอดีแต่หลายๆท่านอาจจะถมก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับ ท่านชอบถมก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูถนนเลยครับ ถนนนะฮะ นี่ถนนคลองเก้าครับ ถนนคลองเก้านะฮะอ้าวด้านนู้นก็ ท่านสุขุมนะฮะสุขุมอยู่นู่นนะฮะ อยู่ฝั่งหนึ่งนะฮะนู่นมาดามแดงก็อยู่ฝั่งหนึ่งอันนี้จ่าวุฒิเท้าสะเอวเนี่ย <laughs> จ่าวุฒินะครับพามาดูพื้นที่นะฮะ ตรงนู้นคลองครับคลองเดี๋ยวผมพาไปขอบคุณมากขอบคุณมากที่กดดาวให้นะครับขอบคุณ ตอนนี้เป็นการไลฟ์สดเลยไลฟ์สดเลยครับไลฟ์สดเลย นะฮะ นั่นคลองนะฮะคลองเก้าเห็นไหมครับคลองใหญ่โตมโหฬารมากนะฮะ อันนี้นี่ มาจากหนองเสือครับหนองเสือนะครับ ที่ตรงนี้นะครับมาดูนี่เลยฮะ นี่ฮะที่ยาวเลยครับ นี่ ยาวไปเลยฮะนี่คือถนนนะครับ12 เมตรนะครับถนนสาธารณะครับมีเสาไฟฟ้าแล้วเป็นที่จัดสรรเก่านะครับ นี่ที่ของเราอยู่ตรงนี้ ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเราอยู่ตรงนี้แล้วก็นะฮะของเราอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปนะครับตามถนนเลยนะครับเดินตามถนนเลย นะฮะ จะตามถนนหรือตามที่นะครับตามถนนก่อน ให้ท่านได้เห็นถนนก่อนนะครับ ถนนตรงนี้ ให้ท่านได้เห็นถนนก่อนว่าซ้ายขวานะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูนะครับถนน12 เมตร ถนน12 เมตรนะครับ12 เมตรนะครับ ถนน12 เมตรแล้ว ทะลุเลยครับทะลุเลยครับ นู่นทะลุออกไป อีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ เรามีท่อระบายน้ำทุกอย่างเลย ตามผมไป นะ ยาวไปยาวไปครับ ซ้ายขวานะครับมีเจ้าของหมดแล้วนะครับเป็นที่จัดสรรเดิมๆจัดสรรเก่านะครับซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวานะครับ เรามีท่อระบายน้ำ เดินไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดินไว้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมฮะ เดินไว้เรียบร้อยละ โอเค เดี๋ยวผมพา เดิน ที่เห็นทั้งหมดนะครับเรามานะครับมาดูสถานที่ตรงนี้นะครับ3 ไร่กว่าๆนะครับ3 ไร่กว่าๆแล้วก็ ที่ของเราแบ่งชัดเจนมากครับแบ่งชัดเจนมากนะครับ ชัดเจนตรงไหนเลยไหมฮะเพราะมันมีถนนฮะเห็นไหม เรามีถนน นี่เรามีถนนนะ เห็นไหมครับเรามีถนนเห็นไหมครับ ถนนนะฮะเรามีถนน
ท่อระบายน้ำมีหมด
ครับ ถนนซอย ท่อระบายน้ำนะครับ ท่อระบาย
ว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำอ่ะโอ้โหถ้าสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำซ้ายขวาเลยบอกงี้
โอ้โห สระว่ายน้ำโอ้ยสระว่ายน้ำของคางคกอะไรเนี่ย นะฮะโอ้แสดงว่าถ้าเกิดเราอยากจะตกปลาเข้ามานี่แหละครับน่าจะมีปลาอยู่นะฮะอ่ะ นี่คือ ถนนซอยนะครับเข้ามา2ท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้ครับ2ท่านเข้ามานะครับ ต้องขอขอบคุณได้นะครับ
อย่างนี้เลยนี่อย่างนี้
โอเค
อย่างนี้ไป
โอ้โห
นี่อย่างเงี้ยคือที่ที่จะขายคืออย่างนี้
เน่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  เน่เน่เน่จาวุธจาวุธจาวุธนะฮะ
นี่อย่างนี้นะฮะอย่างนี้
อย่างนี้เลยแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับ
ไม่ติดใครโดดเดี่ยว
ไม่ติดขายโดดเดี่ยวเพราะเรามี
มี
นะเรามีถนน
ถนนล้อมรอบ
ล้อมรอบนะครับที่ของเราอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่มีใครมายุ่ง
เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะฮะก็อันนี้เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวครับ <laughs> ท่อระบายน้ำครับท่อระบายน้ำอ่ะให้ดูนะฮะ นี่คือเห็นไหมครับ ยาวเลยเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับเป็นสี่เหลี่ยมเลยโอ้ที่สวยจริงๆฮะเหมาะที่จะทำ อ่ะท่านใดที่จะซื้อทำฮาเร็มก็เชิญนะฮะมันทำได้3 ไร่กว่าๆนะสร้างบ้านหรู
อาณาจักรเลยอาณาจักรคนเดียวเลย
อาณาจักรเลยนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห อันนี้ต้นกระจงต้นกระจงนี่ของเราใช่ไหมเนี่ย
ตรงกระจงนี้บางส่วนของเราบางส่วนเขามาฝากปลูกไว้
โอ้เขามาฝากปลูกเอาไว้ฮะ โอเค
เพราะนั้นก็ลื้อออกได้
โอเคฮะก็เอาไว้เป็น เอาเก็บไว้นะครับหลายๆท่านก็ชอบเก็บไว้นะฮะ เห็นไหมที่เรายาวถึงนู่นเลยนะครับก็ หลายๆท่านอ่ะ ก็คือขอขอบคุณนะชอบสระว่ายน้ำนะ <laughs> อ๋อสระว่ายน้ำคางคกครับ คางคกคางคกนะฮะหลายท่านบอกชอบสระว่ายน้ำนะฮะ
นี่ใครชอบ
ก็มันเป็นท่อนะครับเป็นท่อระบายใหญ่เลยฮะ
สระว่ายน้ำทางโน้นมา
<laughs> อ้าวมีสระว่ายน้ำจริงๆเหรออ๋อมีสระว่ายน้ำจริงครับเมื่อกี้ผมคุยเล่นคุยสนุกเฉยๆเป็นท่อระบายน้ำอยากจะให้ดูนะฮะว่า คือ ที่ตรงนี้ครับมีระบายน้ำมีทุกอย่างครับอ้าว ทีนี้เราไปดูสระว่ายน้ำจริงๆฮะ
ทั้งหมดตามที่เลยที่บอกว่า3 ไร่กว่าเนี่ยมาดู
โอ้ อันนี้คือสระว่ายน้ำจริงๆเลย โอ้โหเดี๋ยวผมพาไปดูคุณตะเดี๋ยว ผมตั้งสตินิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะหล่นท่อ <laughs> ขอตั้งสติก่อน ขอตั้งสติก่อนอันนี้คือ เขาเรียกว่าที่ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำจริงๆนะ นี่เห็นไหมฮะมีเขาเรียกว่ามีอะไรนะ บำบัดน้ำนะครับบำบัดน้ำตัวบำบัดน้ำนะฮะ นี่ เห็นไหมคุณตาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมสระเห็นไหมครับนี่ของจริงนะ ของจริงของจริงครับของจริงนะฮะ ของจริงเลยเนี่ย ตรงนี้ทั้งหมดเลยเนาะ โอ้โห
เนี่ยต้นไม้เนี่ยตั้งขอบไปหมด
ได้ ทั้งหมดแล้วครับต้นไม้ขอบสระนี้ได้หมดเลย ได้หมดเลยครับก็ เนี่ยสำคัญเลยนะครับนี่ท่อบำบัดนะบำบัดน้ำเสีย อ่ะ เดี๋ยวผม จะเดินไปตรงไหนได้อ่ะตอนนี้น้ำท่วมอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมเดินย้อนไปนะครับผมเดินย้อนไป นะฮะเดินย้อนกลับเดินย้อนกลับอ่ะ เดี๋ยวให้ดูสิ่งแวดล้อมก่อนนะฮะ สิ่งแวดล้อมเนี่ยนะ นี่คือที่ที่เขามีเจ้าของแล้วนะฮะ ที่เขามีเจ้าของแล้ว ใช่ครับคุณตาครับที่สวยมากครับวางระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วางระบบเรียบร้อยทุกอย่างเลยนะครับ แล้วที่ที่เห็นอย่างเงี้ยรกๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ที่ไม่มีเจ้าของนะครับเป็นที่ที่มีเจ้าของเขาแบ่งขาย แต่แบ่งแบบ แปลงใหญ่อะครับเป็นใจเย็นครับใจเย็นๆครับ ขออนุญาตครับ โอ้โห ขอโทษครับขออนุญาตถ่ายที่ก่อนใจเย็นๆใจเย็นนะเจ้าของที่เข้ามา <laughs> บังเอิญว่าผมเองเป็นคนรักสัตว์นะครับคือไม่ค่อยกลัวไม่กลัวบางคนอาจจะกลัวนะครับเห็นหมาวิ่งมาก็กลัว แต่บังเอิญว่าผมกับสัตว์นะครับ เราคุยกันรู้เรื่องโอเคโอเคไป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 มาถ่ายเฉยๆโอเคโอเคกลับบ้านไปกลับบ้านไป กลับไปแล้วครับกลับไปแล้วถอยไปแล้ว เห็นไหมครับ โอ้ คนอะไรคุยกับหมารู้เรื่องเนาะ <laughs> บอกมาถ่ายทำให้กลับไปก็กลับ นะฮะ เป็นหลังอานซะด้วยนะครับใครก็รู้ว่าหลังอานมันขนาดไหนนะฮะเป็นสุนัขพันธุ์หลังอานนะฮะโอ้บอกครับใช่ครับผมคุยกับหมาครับผมเมื่อกี้คุยกับหมาอยู่ครับขอประทานโทษครับท่านกำลังดูไลฟ์สดอยู่ คุยกับหมาอยู่นะฮะ
คนคุยกับหลังงาน
บอกให้กลับไปแล้วครับมาอนุญาตถ่ายเฉยๆ กลับไปแล้วกลับไปแล้ว คุยกันรู้เรื่องอ่ะมาดูต่อครับมาดูต่อ มาดูต่อครับที่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ <laughs> ใครว่าเพื่อนบ้านวิ่งมาต้อนรับใช่ครับเขามาต้อนรับผมนะ <laughs> เขามาต้อนรับนะฮะ นะฮะอ่ะ ก็ การที่ เวลาเราไปไหนนะครับเราไปเจอสัตว์ไปเจออะไรก็ นี่ครับ ก็รถก็วิ่งมาได้ครับ เส้นนี้ ทะลุได้ครับเส้นนี้ทะลุได้อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศนะฮะบรรยากาศ ถนน ผ่ากลางโครงการเห็นไหมครับท่านเห็นไหมฮะโอ้โห เห็นไหมครับบางคนชอบธรรมชาตินะครับ บางคนชอบธรรมชาติ ธรรมชาติตรงไหนเลยไหมฮะซ้ายขวามีเจ้าของหมดแล้วนะ มีเจ้าของคนละ3 ไร่ 4 ไร่ 5 ไร่ 3 ไร่ 4 ไร่ 5 ไร่นะเขามีหมดแล้วนะฮะแล้วก็มีเสาไฟฟ้าแล้วด้วยเห็นไหม แต่ ซื้อเอาไว้ทำเกษตรไม่มีคนมาอยู่นะฮะ ในเมื่อฉะนั้นที่นี่ธรรมชาตินะครับธรรมชาติถนนสาธารณะนะฮะ12 เมตรนะครับ ทะลุออกนู่นเลยครับ คลอง10ยาวเลยฮะ นะฮะโอ้โหเห็นไหมฮะ เอา นี่ก็คือด้านหลังนะครับ ขอบคุณครับคุณตะ เมื่อกี้นะ หลังอ่านเขามาทักทายนะครับ พอดีคุยเขาเคลียร์เขาแล้วล่ะเรามาดูที่ คุยสาระต่อคุยสาระต่อ โอเคนะครับ นี่คือพื้นที่นะครับ พื้นที่ของเรานะฮะ นี่ นะ
หรือว่าคนจะซื้อหรือ
เห็นไหมฮะเอา
ถ้าเป็นโครงการ
โอเคนะครับ
ผังใหม่แหละเขาต้องปรับผังใหม่
โอ้โห
แล้วแต่ได้พวกนี้ก็หรูแล้วโอ้โหอาณาจักรไม่มีใครมาแย่ง
มีดอกไม้ด้วยฮะเจ้าแม่ดอกลั่นทมเด็ดดมเด็ดดมนะฮะนี่ นะฮะโอ้โหดอกลั่นทมเต็มเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว ก่อนจบผมพาไปดู ด้านหน้าหน่อย นะครับผมพาไปดูด้านหน้าหน่อยนะครับ ว่าด้านหน้าของเรามีอะไรบ้างนะฮะ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะฮะ ตอนนี้มีคนเล่นน้ำแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับก่อนจะจบจะให้เห็นถนนด้านหน้าสะดวกสบายแค่ไหนฮะคุณตะอย่าเพิ่งไปไหนนะ ดูก่อนเผลอๆคุณตะ นี่แหละครับจะเป็นผู้ ซื้อนะฮะ3 ไร่กว่าครับ3 ไร่กว่านะฮะ3 ไร่กว่า อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้า เดี๋ยวผมให้ดูชัดเจนเลยด้านหน้านะ ก่อนที่จะจบนะฮะให้ดูด้านหน้าก่อน นี่คือถนน อันนี้คือถนนนะฮะถนน แล้วก็ มาจากหนองเสือทางนู้นทางนี้ทางนี้มาจากหนองเสือครับ วิ่งจวดไปเลยครับแล้วไปนี่ไปนี่ไปเลย ไปหนองแคครับ ไปหนองแคครับนี่คือถนนหลักนะครับต้นหมากรากไม้เต็มข้างถนนเลยฮะ เจริญแน่นอนครับ โอ้โหฝั่งนู้นครับ เห็นไหมฝั่งนู้นก็เจริญครับอ่ะฝั่งนี้เจริญกว่าครับ ฝั่งนู้นไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราพูดความจริงไม่ได้อวยกันนะ ฝั่งนี้จะเจริญกว่า คนจะสัญจรเยอะกว่า และที่ของเราครับ อยู่นี่เลยครับ อยู่นี่เลยครับ ก็เป็นไงฮะ วันนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ คลิปแล้วก็การไลฟ์สดโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์นะครับ ที่ตรงนี้สวยงามมากเหมาะที่จะทำ warehouse หรือจะเป็นจอดรถ10 ล้อก็แล้วแต่ครับ ใกล้หนองเสือนะครับ อยู่ปทุมธานีคลอง9ครับ วันนี้นะฮะก็ขอลาไปก่อนนะครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ